วันนี้ก็จะพามาดูต้นพยุงนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับผม นี่ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่เมล็ดเลยนะครับ ต้นพยุงที่ปลูกไว้นะครับผม นี่ปลูกไว้แต่ต้นเมล็ดตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนะครับ ซื้อเมล็ดมาปลูกเนี่ยสูงริ้วเลยนะ นี่ยังไม่ได้ตัดกิ่งนะ ปกติต้นพยุงต้องตัดกิ่ง นี่นะครับผม นี่ต้นใหญ่แล้วนะครับ อายุประมาณ เอ่อ สามปี น่าจะสามปีได้ อันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อน เพราะปุ๋ยไหลลงมาจากทิศตะวันออกนะครับ ปุ๋ยไหลลงมาแล้วพรุ่งนี้ได้ปุ๋ยเต็มๆเลย นี่ก็นี่มีเต็มนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อืม ก็เยอะนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะ หลายต้นอยู่นะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ อ่า อันนี้ปลูกไว้ในสวนนะครับ ข้างลำมัน นี่นะฮะ ก็จะเป็น นี่ นี่ไม่ได้ตัดกิ่งนะครับผม ตามจริงต้องตัดกิ่งออกนะครับ กิ่งมันเยอะนะครับ มันทำให้ต้นโตช้า เพราะนี้ต้องตัดกิ่งออกหมดเลยนะ ไอ้กิ่งสูงๆนี่ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดู เดี๋ยวจะมาตัดอีกทีหนึ่ง นี่ นี่จะเป็นต้นคู่ มีสองต้นเลยต้นนี้ นี่ก็ใหญ่ นี่ใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ เรียงเรียงกันนี้นะ ก็หลายต้นอยู่นะครับผม ปลูกเลาะแดนนะ ปลูกเลาะแดน โอ้ นี่ปลูกเลาะแดน อันนี้จะเป็นกิ่งอ่ะ อ่า เป็นเถาวัลย์ เถาวัลย์ต้องดึงออก เถาวัลย์นี่ต้องดึงออกนะครับ ทำให้ต้นไม้โตช้านะครับ บางต้นอาจตายได้เลยเนี่ย เถาวัลย์พวกนี้นะ อันนี้ผมจะมาดูปีละประมาณสองครั้งนะ นี่ผมปลูกไว้อย่างนี้นะครับผม หลายต้นอยู่นะครับ ก็เลาะแดน เดี๋ยวต้องมาตัดกิ่งนะครับ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวตัดกิ่งจะถ่ายวิดีโอให้ดู อ่า อันนี้ ส่วนต้นนี้ปลูกทีหลังนะฮะ อืม อันนี้ปลูกทีหลังโตช้าเห็นไหมฮะ จะเรียงกันอย่างนั้นนะ โตช้าหน่อย ปลูกทีหลังครับเพราะว่า เพราะว่าข้างต้นพยุงที่ผมปลูกจะมีต้นสักอยู่ฮะ ต้นสักเก่าที่เขาปลูกไว้ แต่ตอนนี้เขาตัดไปแล้ว พอต้นสักที่เขาตัดไปปั๊บ ต้นพยุงผม ผมเลยได้รับแดดมันก็เลยโตตอนแรกไม่โตนะครับมันตายไปรอบนึงแล้ว ก็เลยปล่อยทิ้งเลยตามเลยแต่ไม่คิดว่ามันจะฟื้นนะ ไอ้พวกนี้ไม่คิดว่าจะฟื้นนะครับผมปล่อยทิ้งเลยนะ ฟื้นเฉยเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้มาบังแดดมัน มันก็เลยเกิดโตอย่างที่เห็นนี่แหละ อืมนี่ฮะสวยนะครับแบบนี้สวยเนี่ย ถึงจะโตช้าหน่อยแต่ดูลำต้นนะ เขากิ่งนี่ไม่สำคัญนะนี่ช่วงลำต้นเนี่ยดูดิฮะชะลูดยาวเนี่ยไอ้พวกเนี้ยต้นสวยฮะลำต้นตรง อันนี้ก็ลำต้นตรง นี่ครับ นี่ อันนี้ก็วัดบ้านกกขานะครับนี่เห็นไหมฮะ วัดบ้านกกขานะครับ เป็นเจดีย์นะวัดบ้านกกขา ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นี่ต้นนี้ก็สวยนะครับ ผมปลูกเลาะแดนนะเลาะแดนเลยเลาะเสาที่เลย นี่เกิดนะครับแต่มีต้นหนึ่งไม่เกิดครับนี่ อันนี้ก็เกิดเมื่อกี้เกิดแต่นี่ต้นหนึ่งที่เหมือนจะไม่เกิดนะนี่ แค่แกนนะฮะ นี่เห็นไหมฮะอันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับผม ปลูกพร้อมกันหมดเลย แต่นี่ไม่เกิด แต่อย่าดูถูกนะฮะ ไอ้ตัวนี้ผมที่ว่าไม่เกิดเหมือนกันดูนี่ฮะ อย่าประมาทครับนี่ไอ้นี่ไอ้นี่เหมือนตอนแรกมันจะไม่เกิดนะดูสิฮะท่วมหัวมันไปแล้วต้นนี้คือต้นที่ขี้เหร่ที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ดูสิฮะ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาครับ <laughs> อันนี้คือต้นที่ขี้เหร่สุดนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้โดนตัวไหนมา โตเอาโตเอานะครับผม นะฮะ นี่จะเป็นเสาที่นะครับ เราก็ปลูกเลาะแดนไปนี่เลาะแดนไปเรื่อย ก็ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วถามว่าเราจะได้ตัดใช้ไหมก็คงได้อีกนานนะอีกนาน ผมปลูกตอนแรกผมใช้สายน้ำหยดนะครับนี่เป็นสายน้ำหยดเก่านะที่ผมเก็บไปยังไม่หมดนะครับนี่ ลงทุนสายน้ำหยด เป็นต้นไม้ อ่าเศรษฐกิจนะ ทิ้งไว้สัก สี่สิบห้าสิบปีนะเอาไว้ให้ลูกหลานตัดก็คงได้เยอะโขอยู่ มีกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสาม นับดูริมนี้มีกี่ต้นสี่ สี่ต้นแล้ว ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวต้องมาตัดกิ่งให้หมดแล้วพวกนี้แปด กิ่งไหนไม่จำเป็นต้องตัดให้หมดนะครับ เก้าเพื่อที่จะได้โตไว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่ต้นนี้ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่โขแล้วดูครับ อันนี้ก็ต้องมาตัดกิ่งออกนะครับ กิ่งไหนไม่จำเป็นต้องตัดหมดเลย เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้โตช้า สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณยี่สิบต้นนะครับ ราวๆยี่สิบต้น ริมหนึ่ง ริมนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง ประมาณ ราวๆหกสิบถึงเจ็ดสิบต้น ประมาณนั้นมั้ง นี่ฮะ นี่ต้นสูงมากเลยครับ อันนี้ผมต้องมาตัดกิ่งออกหมดเลยนะครับผม นี่กิ่งเล็กๆพวกนี้ต้องตัดออกหมดเลยนะ จะไม่ให้เหลือเลย ต้องตัดออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นต้นไม้จะโตช้านะฮะ เพราะโดนแย่งสารอาหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลำต้นครับ นี่ต้นนี้ฮะ ดูดิฮะ ทุกต้นปลูกพร้อมกันหมดนะครับ ปลูกพร้อมกันหมดเลย แต่ โตไม่เท่ากันนะ เพราะว่า พื้นที่พวกนี้มันลาดลาดต่ำเวลาฝนตกมานะ ปุ๋ยที่อยู่ทางทิศตะวันออกที่ใส่กับมันสำปะหลังลงไปนะ มันจะไหลลงมาทิศตะวันตก แล้วต้นไม้พวกนี้อยู่ทางทิศตะวันตก ก็เลยได้รับปุ๋ยไปเต็มๆ เพราะน้ำชะล้างมา ส่วนต้นไหนที่ไม่โตเราใส่ปุ๋ยก็จะได้โตเหมือนกันนะ ผมใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะฮะ ทางทิศตะวันออก โตนะครับ บางต้นเหมือนจะไม่โตแต่ก็โตนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องตัดทิ้งอ่ะ นี่ครับผม นี่ โตแล้วนะครับ อันนี้เหมือนจะไม่โตนะฮะ แต่ก็โตเนี่ย ลำต้นสวยเลย ลำต้นสวย แต่กิ่งตรงเนี้ย กิ่งพวกนี้ต้องตัดออกนะครับเนี่ย กิ่งเล็กๆพวกนี้ กิ่งเล็กต้องตัดออก พอประมาณนะ เหลือไว้ เหลือใบไว้ด้วยบางส่วนนะ นี่อย่างนี้ฮะ อันนี้ต้องตัดออกนะ เพราะเราเน้นเอาที่นี่ลำต้นใหญ่ๆนี้นะนี่ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ ลำผมเน้นนะ ส่วนกิ่งเล็กๆน้อยๆนะ ผมตัดออกเลย จะใช้เลื่อยไฟฟ้านะฮะ ที่มีด้ามยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะ ตัด ใช้เลื่อยยนต์ไฟฟ้านะครับ นี่เห็นไหม ไอ้ต้นนี้คือต้นที่ขี้เหร่สุดนะครับ ผมปล่อยทิ้งไปแล้วนะ ผมไม่สนใจมัน แต่ดูสิครับ ดูลำต้นเนี่ยฮะ ต้นพยุงสำคัญที่ลำต้นนะครับ ไม่สำคัญที่กิ่งนะครับ ดูลำต้นนี่ฮะ สวยมากเลยครับ ดีไม่ดีต้นนี้นะฮะ อีกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีข้างหน้านะ อาจจะมีราคาเยอะที่สุดนะ ต้นเป็นล้านนะครับ ต้นละหลายแสนนะฮะ นี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วข้างหน้านู่นนะ นู่นนะยาวเหยียดไปนะ แล้วก็ยาวตีโค้งไปนู่นเลยนะตีโค้งบีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับผม นี่พาไปดูต้นพยุงกันนะ นี่นะครับ นี่นะพวกนี้ อันนี้ก็ก็ใช่นะครับ แต่ตัวนี้มันมันโดนรถทับนะก็แค่แกนไปไม่ได้ซ่อมนะ อันนี้ใช่หมดเลยนะครับผมนี่ อันนี้กิ่งเยอะนะครับเราต้องตัดออกนะครับ ตัดทิ้งหมดแล้วกิ่งฮะเนี่ยแต่ลำต้นสวยนะครับดูดิ ลำต้นสวยมากนะอันนี้กิ่งเยอะครับแต่ลำต้นสวย ลำต้นใช้ได้แต่เอ็นนิดหน่อยนะ อันนี้ผมปลูกไว้ริม โน่นนะต้นนี้ก็สวยครับนี่ต้นนี้สวยมากเลยฮะ แต่กิ่งดูเนี่ยเยอะตัดออกครับผมตัดทิ้งหมดเลย เดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ เดี๋ยวถ่ายตอนนี้ไว้ก่อนนะตัดเดี๋ยวให้ชมครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็ใช่นะครับแต่ตอนนี้ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเอ็นเอ็นหน่อย แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะสวยก็ได้นะครับนี่ ปลูกไว้ครับปลูกไว้ให้ลูกหลานปลูกไว้สอนลูกหลานนะครับว่าเวลามีค่านะฮะ เวลาไปทำงานทำการกรุงเทพนะครับปลูกไว้เลยครับผ่านไปแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยใครไม่เอานะขายเป็นไม้ล้อมได้นะครับต้นละหลายร้อยนะ ถ้าเราปลูกทิ้งไว้ขายเป็นไม้ล้อมต้นนี้จะเอียงหน่อยนะครับ เอียงนี้ต้องต้นดันขึ้นนะเดี๋ยวผมดู นี่เอียงเพราะลมนะครับ นี่ฮะเอียงเอียงเสียรูปไปเลยฮะ ดูดิฮะ ไม่รู้จะดันขึ้นหรือเปล่านะครับ เอียงเสียรูปแบบนี้ <coughs> ไม่ขึ้นนะ ถ้าโตไปก็คงต้องน่าจะล้มนะ แต่ต้นนี้ตั้งตรง นี่ฮะ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่เป็นสวนนะสวน สวนแม่ทำนะแต่ผมก็ปลูกของไว้ เราไปดูต่อนะครับนู่นเลยอันนี้กิ่งเยอะนะครับผมตัดทิ้งนะ ต้องตัดทิ้งเดี๋ยวจะเข้ามาตัดนะครับผมมาดูปีละครั้งสองครั้งอะ ปีละสองครั้งนะ นี่ฮะ เราต้องเนี่ยตอนแรกผมใส่น้ำนะครับใส่น้ำใส่ยางน้ำหยดนะพอมันโตเสร็จประมาณนี้เราก็ไม่ใส่เลยครับ เพราะว่าต้นพยุงอะผมสังเกตดูถ้าเกิดแถวภาคใต้นะมันจะไม่มีแก่นนะเพราะแถวนั้นน้ำมันเยอะนะครับต้นใหญ่จริงแต่ไม่มีแก่นนะแต่ถ้าหากมันโตแล้วนะครับ ปล่อยให้มันโตเองนะปล่อยให้มันโตไปเลยนะมันไม่ตายหรอกครับไม้พวกนี้ชอบ มันชอบแรงนะ มันก็จะปรับตัว และการปรับตัวของมันจะทำให้ต้นไม้นั้นมีแก่นนะครับ เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง อันนี้ต้นเล็กที่งอกมานะต้องตัดทิ้งนะครับเนี่ย ไม่จำเป็นนะอาจจะต้นเดียวนะครับ นี่ อันนี้กิ่งงอกมานี่ก็ไม่จำเป็นนะตัดทิ้งได้แต่ตัวนี้เอ็น ไม่แน่นะว่าจะสวยนะกิ่งเยอะมากนะครับนี่ กิ่งเยอะนะกิ่งเยอะมาก ต้องตัดทิ้งให้หมดนะครับกิ่ง เน้นลำต้นนะครับนี่กิ่งเยอะนะ ถ้าหน้าฝนผมก็ใส่ปุ๋ยนะครับพวกนี้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนี่ นี่นะใช่หมดเลยนะครับปุ๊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 บ อันนี้ก็นี่สายยางน้ำหยดอันเก่านะผมต้องไปเก็บนะ เก็บจะไปใส่ต้นมะพร้าวนะครับ นี่นะฮะ สวนก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี นี่ก็คือต้นเนี่ย เนี่ยต้องตัดกิ่งทิ้งให้หมดเลยนะครับ แต่นี่ลำต้นสวยมากนะครับดูสิครับ ดูลำต้นนะฮะโอ้โห ยาวเหยียดเลยครับ อนาคตถ้าต้นพวกนี้โตต้องมานอนเฝ้าแล้ว ไม่เฝ้าไม่ได้นะ ห <laughs> ายนะครับผม ต้องมีกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพวกนี้ ถ้าหากโตมาจริงๆนะติดกล้องวงจรนะ ต้นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะพวกนี้นะ นี่ฮะวันเวลาผ่านไป ใครจะปลูกต้นกระถินนะผมไม่ปลูกนะผมปลูกต้นพยุงนะ นี่ยาวบีกนะครับ นี่ก็แม่ก็ล้อมไปไว้นี่กิ่งฮะกิ่งก็ต้องตัดนะครับ นี่ฮะ ต้นนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจปลูกฮะเหมือนจะไม่โตนะ ดูดิฮะ ลำต้นบักเอฟเนี่ยแต่เชื่อไหมครับที่มันโตเพราะอะไรรู้ไหม นี่ครับ ปุ๋ยครับปลูกผักตรงนี้ปลูกต้นพยุงตรงนี้ครับ ดูต้นนี้สิครับปลูกที่หลังเพื่อนนะฮะ ดูต้นเขาสิครับ ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ดูดิดิ เพราะอะไรเพราะเขาได้ปุ๋ยจากตรงนี้ ปุ๋ยจำเป็นมากนะฮะปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีพวกนี้ก็ใช้ได้นะ นี่อันนี้เขาใช้ปุ๋ยคอกนะดูต้นมันสิ ใหญ่มากครับ ใหญ่ที่สุดเนี่ยเพราะเขาได้ปุ๋ยคอกนะ เนี่ยมีอีกไหมเอ่ย มาเหลือต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ไม่ตั้งใจปลูกนะครับ เป็นต้นที่ เป็นเศษๆนะฮะ แต่ต้นนี้ดูลำต้นสิครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นเสาที่ผมนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ ลำต้นสวยมากเลยเห็นไหม แล้วก็สูงชะลูดขึ้นไปเลยนะครับ ต้นไม้ที่มีต้นไม้พี่เลี้ยงด้านข้างนะแต่ส่วนมากจะต้นตรงนะครับเพราะว่าเขาช่วยพยุงกันแข่งกันโตนะฮะ ถ้าต้นไหนไม่มีต้นไม้พี่เลี้ยงนะฮะก็จะโตช้าหน่อยนะ เพราะต้นไม้ยิ่ง เบียดกันยิ่งโตไวนะฮะ ถ้าเราอยากให้ต้นไม้โตนะครับเราปลูกชิดๆกันนะครับ เทคนิคนะฮะ ให้ต้นไม้โต แต่ถ้าสูงชะลูดแต่ต้นลำต้นไม่ใหญ่ก็ใช้ไม่ได้นะครับต้นพยุงหรือว่าต้นสักต้นอะไรก็ตามเนี่ย เห็นคนปลูกต้นสักนะ เน้นสูงนะเขาปลูกชิดกันเน้นเยอะนะ แต่พอโตมาสูงอย่างเดียวแต่ไม่ใหญ่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้นไม้พวกนี้ต้องลำต้นใหญ่นะถึงจะลำต้นสั้นแต่ถ้าใหญ่นะได้ราคานะครับ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ มันมีราคาแต่ถ้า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 ต้นสูงแล้วเรียวนะ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเล็กเกินไป วิธีปลูกให้ต้นใหญ่ก็คืออย่าปลูกชิดกันนะ ปลูกห่างๆกัน อันนี้ผมปลูกแถวเดียว อันนี้ผมถามว่าชิดกันไหมนะ ชิดนะครับ แต่แถวเดียวครับ มันก็เลยดูดูไม่ชิดมาก กำลังพอดี แต่ถ้าปลูกแบบนี้ เป็นเป็นผืนเดียวกันเลยนะ รับรองเลย สูงชะลูดครับ แต่ถ้าปลูกแถวเดียวเดี๋ยวก็โตครับ แถวเดียวเอง ปลูกเป็นแถวกันรั้วไว้เฉยฮะ พวกนี้เดี๋ยวก็โตครับผม แดดส่องถึงซ้ายขวา ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นไม้เศรษฐกิจ ปลูกไว้ครับ สักห้าสิบปี เอาไว้ให้ลูกหลานมันดู โอเค